ท่ามกลางบรรยากาศของความวิตกกังวล กับการระบาดของโรคระบาด
จังหวัดสงขลาครับ หกสิบสองเหรียญทอง ห้าสิบสองเหรียญ เงิน สามสิบเจ็ดเหรียญทองแดงรวมหนึ่งร้อย ปรบมือให้จังหวัดทีมจังหวัดสงขลาเลยครับ เก้าอี้มันจะหักครับใจเย็นนะครับ รวมประเภททีมอันดับหนึ่งครับได้แก่ทีมล้านนาครับ
ผู้จัดการทีม
ท่ามกลางบรรยากาศของความวิตกกังวล กับในวัยผู้สูงอายุเป็นอย่างออกกำลังกายและเล่นกีฬาเป็นวิถีชีวิตในวงกว้าง ขอขอบคุณท่านประธานที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน
ผมขอชื่นชมคณะกรรมการจัด
หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
สุขภาพเราเป็นการแข่งขันเพื่อเชื่อมสัมพันธ์เชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความสุขกับการแข่งขันและอยู่จะอยู่คู่กับร่างกายที่แข็งแรงกับพี่น้องดี องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี
สมาคมกรีฑาผู้สูงอายุไทยครับรับมอบคืนนะครับ และลำดับต่อไปครับ ท่านประเสริฐตั้งช้างเลขาธิการสมาคมกรีฑาแห่งจังหวัดสมุทรสงครามครับท่านจะรับไปนะครับ ปีหน้า
ญานาคนะครับมาคล้องนางมโนรา นะครับ โอนมาเป็นภาษาใต้นะครับภาษาใต้เป็นตำนานว่า
งานนะครับในจังหวัดสุพรรณบุรีก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทั้งสมาคมกีฬาจังหวัดนะครับทั้งทททนะครับทั้งกอง